ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามการไลฟ์สดนะคะตอนนี้ดิฉันอยู่ย่านสามย่านนะคะอย่างที่ทราบว่าวันนี้กลุ่มคณะราษฎรได้นัดรวมตัวกันที่สามย่านเวลา 17 นาฬิกาแล้วก็จะเคลื่อนไปที่สถานทูตเยอรมันนะคะในช่วงเย็นของวันนี้ตอนนี้นะคะก็อีกประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยก็จะถึงเวลานัดแล้วเรามาดูบรรยากาศนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะ มีมวลชนนะคะเดินทางมาเพื่อที่จะ ทำกิจกรรมนะคะในช่วงเย็นของวันนี้แล้วค่ะ ค่ะตอนนี้ก็จะเห็นนะคะว่ามีมวลชนนะคะ ทยอยเดินทางมานะคะ ที่บริเวณย่านสามย่านนะคะตรงฝั่งหัวลำโพงค่ะวัดหัวลำโพง ซึ่งนอกจาก มวลชนนะคะที่เริ่มทยอยเดินทางมาแล้วในส่วนของกำลังเจ้าที่ตำรวจเอง ที่วันนี้นะคะก็มีการจัดกำลังมาดูแลความเรียบร้อยเนี่ยประมาณ6กองร้อยด้วยกันนะคะที่ ย่านสามย่านแล้วก็วางกำลังไว้ที่หน้าสถานทูตเยอรมันด้วยนะคะเพื่อดูแลความเรียบร้อยแล้วก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรซึ่งตอนนี้นะคะอย่างที่เห็นบริเวณถนนพระรามที่4นะคะ การจราจรติดขัดนะคะ แต่ว่ายังไม่มีการปิดการจราจรค่ะ ซึ่งเจ้าที่ตำรวจก็จะมีการประเมินอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าจะมีการปิดการจราจรไหมอาจจะมีการปิดการจราจรนะคะช่วงที่มีการเคลื่อนขบวน แต่ก็เป็นการปิดช่วงสั้นๆนะคะเพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับประชาชนนะคะที่ สัญจรไปมาในย่านนี้ค่ะ พ่อค้าแม่ค้านะคะซึ่งในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็เคยให้ฉายาไว้บอกว่าเป็นสาย หน่วยข่าวเคลื่อนที่นะคะหรือว่า CIA นะคะวันนี้ก็มาจับจองพื้นที่ตรงนี้กันค่อนข้างที่จะเร็วทีเดียวค่ะ นี่ก็เป็นกำลังเจ้าที่ตำรวจนะคะที่มาดูแลความเรียบร้อยจราจรนี้ต้องปิดไหมคะ
นะครับ
จราจรต้องปิดจุดไหนไหมคะวันนี้
น่าจะปิด
ถ้าปิดต้องปิดเส้นไหนบ้างคะพระรามสี่
ไม่รู้นะครับไม่รู้นะ
จะยอม3 สาย 6 นายหรือ3 สาย 3 นาย
ตรงนี้จัดกำลังมาดูแลเท่าไหร่คะ
อ๋อ ยังไม่ทราบ
3 สาย 3 นายเปลี่ยน
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่จะมาคอยดูแลความเรียบร้อยบริเวณจุดนี้ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ ต้องเดินทางมาบริเวณจุดนี้เนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจเองก็มีการฝากประชาสัมพันธ์เพราะว่าอาจจะมีถนนนะคะที่ได้รับผลกระทบนะคะจากการนัดรวมตัวกันแล้วก็จะทำกิจกรรมในวันนี้เนี่ยประมาณ3เส้นทางนะคะก็คือ ถนนพระรามที่4นะคะตั้งแต่3ย่านนะคะไปจนถึง แยกวิทยุนะคะ แล้วก็มีถนนสาทรใต้นะคะซึ่ง สถานทูตเยอรมันเนี่ยก็ตั้งอยู่ตรงจุดนั้นแล้วก็มีแยกวิทยุนะคะที่จะเลี้ยวเข้าไปทางสถานทูตอันนี้ก็อาจจะ ได้รับผลกระทบแล้วก็มีแนะนำเส้นทางสำหรับประชาชน เพื่อที่จะเลี่ยงนะคะบริเวณจุดนี้ค่ะ นี่ก็เป็นทั้งประชาชนเองแล้วก็มีสื่อมวลชนนะคะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่เห็นเท่าที่เห็นอยู่ในพื้นที่ในตอนนี้นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามานะคะตอนนี้เป็นบรรยากาศนะคะที่หน้าวัดหัวลำโพงนะคะหรือว่าที่สามย่านนะคะใน วันนี้จะมีกิจกรรมของกลุ่มคณะราษฎรซึ่งเขาได้นัดรวมตัวกันนะคะที่สามย่านเวลา 17 นาฬิกานะคะก็เหลืออีกประมาณ 1 ชั่วโมงเศษๆนะคะที่จะถึงเวลานัดหมายตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีมวลชนนะคะทยอยเดินทางมารวมกันที่จุดนัดหมายแล้วนะคะซึ่งตามกำหนดเนี่ยเขาก็แจ้งว่า 17 นาฬิกาเนี่ยก็จะเคลื่อนขบวนนะคะเดินเท้าเคลื่อนขบวนไปที่หน้าสถานทูตเยอรมนีนะคะเพื่อที่จะยื่นหนังสือแล้วก็ทำตามข้อเรียกร้องนะคะอย่างที่เราได้ทราบนะคะก็คือเป็นเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกนะคะรวมถึงการปฏิรูปสถาบันอะไรต่างๆที่เขานั้นยืนหยัดนะคะที่จะดำเนินการตามข้อเรียกร้องนะคะวันนี้ก็มีการทำกิจกรรมซึ่งกลุ่มคณะราษฎรนะคะก็มีการชุมนุมนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมเนี่ย เกือบทุกวันนะคะอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการชุมนุมที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้นัดหมายกันที่ หน้าสถานทูตเยอรมัน ตอนนี้จราจรถนนพระรามที่ 4 ยังไม่ปิดการจราจรนะคะแล้วก็ยัง เคลื่อนตัวได้ดีนะคะบริเวณจุดนี้ ในส่วนของการดูแล รักษาความสงบเรียบร้อยนะคะการทำกิจกรรมของกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่านอกจากกลุ่มของคณะราษฎรแล้วเนี่ยก็ยังมีกลุ่มที่เห็นต่างทางการเมืองด้วยนะคะก็มีการทำกิจกรรมตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะอยู่ที่สถานทูตเยอรมนีนะคะก็ยังคงทำกิจกรรมของอีกกลุ่มหนึ่งแต่ว่าในส่วนของกลุ่มคณะราษฎรเนี่ยตอน 17 นาฬิกานะก็จะมีการเคลื่อนขบวนไปอันนี้ก็ต้องน่าจับตาอย่างยิ่งนะคะว่า จะมีการเผชิญหน้ากันของ2กลุ่มนะคะที่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็มีความเห็นต่างทางการเมืองหรือไม่ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นยืนยันนะคะโดยวันนี้เนี่ยในส่วนของทางพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้วก็ทีม โฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยก็มีการประชุมแล้วก็แถลงร่วมกันนะคะยืนยันว่าในส่วนของกำลังตำรวจที่จะใช้ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยเพียงพอนะคะประมาณ6กองร้อยหรือประมาณเกือบ700นายด้วยกันนะคะที่จะใช้ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในวันนี้แล้วก็ ระบุนะคะว่าในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ ยังไม่มีการขออนุญาตการชุมนุมนะซึ่งต้องเข้าใจนะคะว่าแม้ตอนนี้น่าจะไม่มีพรกฉุกเฉินแล้วแต่ว่ากฎหมายอย่างการ บังคับใช้พรบชุมนุมในที่สาธารณะนะคะยังคงมีผลบังคับอยู่นะคะซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจก็บอกว่าการชุมนุมนั้นก็จะต้องมีการขออนุญาตนะคะไม่งั้นก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดีข้อหานี้ด้วยนะคะ ทางเจ้าที่ตำรวจเองก็ มีการ แจ้งไปยังประชาชนที่จะเข้าร่วมการทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ไม่ที่บนรถเรามีเราเอาบนรถเราที่มันเปิดแล้วเราไปปิดถนนแล้วใช้ อันนี้เราไม่เอา
ฝั่งหัวลำโพงเนี่ยก็มีมวลชนค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็จะมีฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตรง อาคารจามจุรีอะไรตรงนั้นค่ะก็มีมวลชนอีกนิดนึงนะคะที่จะ อยู่ตรงจุดนั้นด้วยนะคะ
ขอทางหน่อยเก่งมากกล้ามากขอบใจ
ค่ะเท่าที่สังเกตด้วยสายตานะคะตอนนี้น่ะมวลชนนะคะถือว่ายังไม่มากนะคะแต่ก็คือเริ่มทยอยเดินทางมาเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนนักศึกษาเองเข้าใจว่า หลังเลิกเรียนนะอาจจะมาเข้าร่วมกิจกรรมนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยมากนะคะก็ต้องรอถึงเวลา 17 นาฬิกานะคะก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามวลชนนั้นจะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแล้วก็จะมีการเคลื่อนขบวนนะคะ รูปแบบเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะเพราะว่าทางตำรวจเองเนี่ยก็มีการ ประสานนะคะแล้วก็จัดกำลังมาดูแลแล้วนะคะที่ บริเวณสามย่านค่ะ ค่ะเท่าที่มีการพูดคุยนะคะกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่า เป็นห่วงในเรื่องของ การเผชิญหน้ากันนะคะของกลุ่มที่มีความเห็นต่างทางการเมืองนะซึ่งตอนนี้ก็มี2กลุ่มหลักๆแล้วก็มีการนัดหมายทำกิจกรรมที่เดียวกันแต่ว่าอาจจะเหลื่อมเวลากันเล็กน้อยนะคะก็ต้องรอดูนะคะว่าการเคลื่อนขบวนไปบริเวณจุดนั้นของกลุ่มคณะราษฎรนะคะจะมีการเผชิญหน้ากันกับทาง กลุ่มที่เห็นต่างทางการเมืองนะซึ่งตอนนี้ก็เข้าใจว่าอยู่ที่หน้าสถานทูตอยู่แล้วนะคะก็ต้องรอดูว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นซึ่งก็มีความเป็นห่วงและกังวลนะคะว่าจะเกิดการเผชิญหน้ากันนะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็มีความพยายามที่จะ เจรจานะคะกับทางแกนนำของทั้งสองกลุ่มนะคะเพื่อที่จะ ป้องกันนะคะไม่ให้เกิดการเผชิญหน้ากันแล้วก็ในส่วนของกำลังตำรวจที่จะมาดูแลความเรียบร้อยนะคะก็ใช้ประมาณ620 นาย นะคะในการดูแลวันนี้ซึ่งตำรวจเองก็ยืนยันความพร้อมนะคะว่าน่าจะเพียงพอนะคะในการที่จะดูแลความเรียบร้อยส่วนเรื่องของการจราจรย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการทำกิจกรรมของกลุ่ม มวลชนในวันนี้นะคะคาดว่าน่าจะกระทบกับการจราจร3เส้นทางนะคะเพราะว่ากลุ่มจะเคลื่อนจาก3ย่านไปที่หน้าสถานทูตเยอรมันก็อาจจะทำให้ถนนพระรามที่4นะคะจาก3ย่านไปจนถึง แยกวิทยุนะคะได้รับผลกระทบแล้วก็ถนน สาทรใต้นะคะซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานทูตเยอรมันตรงจุดนั้นด้วยแล้วก็ บริเวณแยกวิทยุเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบดังนั้นประชาชนที่ไม่มีความจำเป็นหรือว่าไม่ได้ ไปธุระมาเส้นทางนี้เนี่ยก็อาจจะต้อง หลีกเลี่ยงเส้นทางการจราจรนะคะไปยังใช้จุดอื่นไปก่อนนะคะในช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกา ของวันนี้นะคะส่วนเวลาว่าจะสิ้นสุดการทำกิจกรรมวันไหนเนี่ยเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็จะมีการประเมินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งนะคะช่วงที่ถึงเวลานัดหมายเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดให้ดูบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มวลชนเองก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าเราขอพักการไลฟ์ก่อนแล้วก็ประมาณ 17 นาฬิกาเศษๆจะกลับมาไลฟ์สดอีกทีหนึ่งค่ะขอบคุณมากค่ะ